สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตต้นอะโวคาโดค่ะ คราวที่แล้วมันก็เห็นแต่ดอกใช่ไหมคะ พอมาวันนี้ก็จะเห็นลูกติดแล้วนะคะ ลูกติดดกเยอะมากเลย มีลูกเล็กแล้วก็มีลูกใหญ่ อะโวคาโดที่บ้านแสนสำราญค่ะ ติดเยอะ บางอันก็จะมีแค่สองลูกสองพวง หล่นร่วงก็เยอะเหมือนกันนะคะ ร่วงก็เยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ กำลังจะโต กำลังจะโตนะคะ นี่ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นพวงเยอะมากเลย ไม่แน่ใจว่าจะโตหมดทุกลูกหรือเปล่า นี่แหละค่ะ มาถ่ายให้ดู จากคลิปที่แล้วมันเพิ่งจะเป็นดอกเนาะ พอมาคราวนี้เริ่มออกลูกโต โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย